สวัสดีครับ ยามเย็นวันนี้เราเจอกันกับ Toyota Vios นะครับ ติดตั้งระบบ Push Start นะฮะ และสามารถสั่งงานสตาร์ทเครื่องผ่านรีโมท ดับเครื่องผ่านรีโมทได้ด้วยนะฮะ ทดสอบสตาร์ทนะครับ กดนะฮะเห็นรูป เปิดท้ายนะฮะกดค้างไว้ 5 วินาทีนะฮะ นับ 1 2 3 4 5 ปล่อยนะครับ รอสักครู่นะครับ ระบบทำการ on โอเค รถยังล็อกอยู่นะครับ ไม่สามารถเข้ารถได้นะครับ จะเข้ารถได้ต่อเมื่อมีการกด คลายล็อกนะฮะ ถึงสามารถเข้ารถได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในรถกันครับ พอเข้าไปในรถเราจะเห็นนะครับนี่ฮะปุ่มสตาร์ทติดตั้งไว้ตรงนี้ฮะ ข้างๆกับ นี่ฮะแดชบอร์ดตรงนี้นะฮะ แตะเบรกนะครับเนี่ยผมแตะเบรกแล้วนะฮะกดปุ่มจะดับเครื่องนะฮะนี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ ทีเดียวเลยนะครับ โอเครถติดแล้วนะแอร์เย็นไฟหน้าจอขึ้นปกตินะครับ โอเคครับดับเครื่องครับ เดี๋ยวต่อไป test นะครับ การดับเครื่อง ผ่านรีโมทนะฮะเมื่อกี้เราสตาร์ทผ่านรีโมทนะฮะ โอเคครับปิดประตูนะฮะ กดล็อกครับ ปุ่มกลมๆนะฮะล็อก หลังจากล็อกไปแล้วเราจะทำการสั่งสตาร์ทนะครับ มาดูไปพร้อมกันนะครับผมกดนะฮะ1 2 3 4 5นะครับปล่อยฮะไฟหน้าปัดจะเริ่มขึ้นนะฮะ ไฟที่สวิตช์ขึ้นแล้วตอนนี้ฮะไฟหน้าปัดขึ้นแล้วนะฮะ โอเคนะครับเครื่องติดแล้วนะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมทำการดับเครื่องนะฮะผ่าน รีโมทฮะกดปุ่มเดิมนะ5วิเหมือนกันครับ1 2 3 4 5ปล่อยครับ นี่ครับดับไปแล้วนะครับเรียบร้อยฮะ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ใช้รถอยู่นะฮะสนใจนะฮะที่จะ ติดตั้งระบบสั่งสตาร์ทผ่านรีโมทนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ